ฮัลโหลฮะคุณนามาทาทากราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Toilet Tower Defense เช่นเดิมเช่นเคยนะครับ เมื่อวานเนี่ยพี่ไปฟาร์มหัวใจมา 3,300 ดวง ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้ godly หรือเปล่าเนาะ แล้วก็เมื่อวานนะครับเราได้รีวิวเจ้า Titan Angelic Camera Man ที่หลายคนคิดเหมือนกันว่ามันเป็นผู้ชายยังไงวะ เอ้ยแต่ยอดซื้อเยอะเนี่ย 14,000 แล้วอะโคตรเร็วเลย แม่งจะแซงเจ้า Upgrade Scientist แล้วเนี่ย โอ้โห มาไวมาก อาจจะเพราะด้วยความมีปีกหรือเปล่าคนถึงได้ชอบกันเนาะ อ่ะเพื่อไม่เสียเวลาเราไปสุ่มดวงกันดีกว่า หลายคอมเมนต์นะครับบอกว่าพี่ผมสุ่ม 1 กล่องได้ godly 2 กล่องได้ godly ซึ่งพี่เนี่ยสามารถสุ่มได้ 33 กล่องเว้ย rate ออก 2%ใช่ไหม อู้พี่ว่าได้เว้ย ถ้า 33 กล่อง rate 2%อาจจะได้ละกันอาจจะได้ เป็นคนดวงดีเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ก่อนจะไปสุ่มก็กินยาเพิ่มโชคไปก่อนสัก1ขวดละกัน ทุกวันนี้ก็ยังสงสัยนะครับว่า luck boost เนี่ยมันมีผลกับการเปิดกล่องตรงนี้หรือเปล่า หรือว่ามันมีผลกับการสุ่มกาชาตัวละครทั่วไปเฉยๆเพราะถ้ามีผลจริงเนี่ย rate godly จาก 2% ก็ต้องเป็น 4 เว้ย ก็มีโอกาสสูงขึ้นใช่ปะล่ะ มาเลย8ตัวแรก8ตัวแรก ฮะ <laughs> mythic ไม่ออกเลยเหรอ โอเคครับ Legend Epic โผล่มาเลย mythic ไม่ออกนะฮะ มาดูสิ เดี๋ยวนะ mythic rate 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไม่ออก What the fuck ถามจริง อ่ะเดี๋ยวลองกดมาอีก8กล่องดิ ถ้า mythic ได้ซ้ำเดี๋ยวพี่แจกแล้วกัน ออกไหมเนาะออกไหมเนาะ8กล่อง เอ้ยออกเรียบร้อยนะครับ เจ้า Heartbroken TV Man ก็เป็นเจ้า TV Man ที่เพิ่งอกหักมา เสียใจด้วยนะครับ ไม่เป็นไร คนเราก็อกหักได้ทุกคนเสมอ <laughs> ร้องไห้ได้มา2ตัวแน่ อุ๊ AOE DPS 75,000 ทำไมคล้ายๆกับนี่เลยวะ คล้ายๆกับ Hyper ยังไงก็ไม่รู้เนาะ รู้สึกแอบคล้ายมากๆเลย ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ Hyper มัน DPS 80,000 ป่ะเลเวลสุดท้าย ระยะประมาณนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดต่อนะครับ มาลุ้นต่อดีกว่า godly จะออกปะเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจแล้ว โอ้โห mythic มาอีก2ตัว ตอนนี้มี4ตัวแล้ว ก็เดี๋ยวพี่จะแจกหมดเลยแล้วกัน เหลือแค่ตัวเดียวไว้ใช้เนาะ มาอีก8กล่องอีก8กล่อง godly ก็วู้ mythic ตัวหนึ่งว่ะ mythic 5ตัวแล้วอะ ทำไม <laughs> ก็เข้าใจแหละ rate มันออกง่ายแต่ว่า godly ไม่โผล่เหรอ <laughs> ใจร้ายเกิน กล่องสุดท้ายนะครับ แย่แล้วกล่องไม่ใหญ่ด้วย ไม่นะ ทำไมคนอื่นเขาเปิดกันกล่อง2กล่องได้ปะเอาเป็นว่าก็สำหรับ mythic ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะคอมเมนต์ตัวเองไว้ แล้วก็ปักหมุดตัวเองใครมาพิมพ์ชื่อก็เดี๋ยวสุ่มแจกแล้วกันนะครับ มันมีไม่กี่ตัวเนาะก็คงแจกได้ไม่เยอะหรอก พี่สุ่มได้มา6ตัวจาก33กล่องนะครับ ก็จะแจกไป5ตัวละครแล้วเก็บไว้ตัวเดียวก็พอนะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองใน Endless กันหน่อยดีกว่านะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเราไปเล่นด่านอื่นเยอะเนาะ Endless ไม่ค่อยได้ลงเลยไปเดี๋ยวจัดทีมไปนึงนะ แต่ก่อนไปลงเอเลดไอยา boost โชคมันยังเหลือ27นาทีอะพี่ว่าพี่ไปสุ่มตัวหน่อยดีกว่าวะ อยากได้ตัว godly ต้นไม้อะขายไปแล้วไงแล้วก็ตอนนี้ไม่เหลือเลย godly ต้นไม้เป็นตัวละครหนึ่งที่โกงมากนะครับแต่ว่าต้องมีวิธีเล่นเว้ยอ่ะขออนุญาตทำการสุ่มสักแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับหลังจากที่สุ่มมาก็ได้ mythic มา5ตัว godly มาตัวหนึ่งนะก็ดวงดีระดับหนึ่งละมั้งนะหรอวะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าก่อนไปเริ่มคลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับส่วนใครจะเอา mythic ก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อไว้ตามที่บอกเด้อแล้วก็ใครสนใจตัวละครก็ฝากร้านค้า Bew PaKorn ไว้ด้วยนะครับ Bew PaKorn ช็อปซื้อขายปลอดภัยมียอดขายมากกว่า 200,000 ชิ้นมีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็นขายตัวละครจากหลายๆ map รวมถึงมีบริการ ID ไก่ต่างๆด้วยนะบอกเลยว่าถูกมากๆเลยและตอนนี้ทางร้านก็มีการขายรหัสไก่ map Fisch ด้วยนะครับรวมถึงสินค้าและบริการฟาร์มด้วยแม้กระทั่งรับเติม Robux rate ราคาโคตรถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนอยากเติมนิดเดียวก็เติมที่35 บาทก็ได้สินค้าถูกบริการถูกอยากหาซื้อของดีๆใน Roblox ก็อย่าลืมนึกถึงร้านค้า Bew PaKorn ช็อปนะจ๊ะสำหรับ Heartbroken TV Man นะครับเป็น mythic ที่ใช้เงินลงแค่400เองพื้นที่ในการวางตัวละครก็น้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือโล่เนี่ย infinity ด้วยไม่มีโอกาสติด stun นะครับเลเวล1นะฮะ damage 400 ระยะ 20 cooldown 0.5 ใช้ 1,000 ขึ้นเลเวล2นะครับมันเหมือน hyper จริงนะเว้ย <laughs> ไม่รู้ว่ะพี่รู้สึกเหมือน hyper มากเลย ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยไปลองเปรียบเทียบตอนจบแล้วกัน อ่ะขึ้นเลเวล2ดีไซน์นี่คือเพิ่มลวดลายนะครับบริเวณเสื้อเนาะ damage 2,500 ระยะ 25 cooldown 0.25 นะครับใช้เงิน 2,500 ขึ้นเลเวล3เลเวล3ดีไซน์ตัวละครเพิ่มขีดมาบริเวณกางเกงนะครับ damage 4,500 ระยะ 30 cooldown 0.2 นะครับและใช้ 4,000 ในการขึ้นเลเวล4เลเวล4ก็บริเวณกางเกงก็เพิ่มรอยหยักขึ้นมานะครับทำไมเพิ่มแค่รอยหยักแต่ละตัววะ damage 7,000 ระยะ 35 cooldown 0.2 ใช้ 6,500 ขึ้นเลเวล5นะครับนี่เพิ่มบริเวณแขนอีกแล้วทำไมเพิ่มแต่รอยหยักเลเวล5 damage 8,000 ระยะ 40 cooldown 0.2 ใช้ 8,000 ขึ้นเลเวล6รอบนี้เพิ่มรอยหยักบริเวณสูทนะครับ damage ขึ้นมาเป็น 10,000 แล้วระยะ 40 cooldown 0.2 ใช้ 10,000 ขึ้นเลเวล7เลเวล7นะครับก็เพิ่มรอยหยักพี่คาใจว่ะ damage 12,000 ระยะ 45 cooldown 0.2 นะครับแล้ว 14,000 ขึ้นเลเวล8ถามจริงคือเลเวล1ถึง8เนี่ยเพิ่มแค่รอยหยักบริเวณเสื้อผ้าเนาะเลเวล8 damage 15,000 ระยะ 50 cooldown 0.2 นะครับ DPS 75,000 ป้องกันแบบ Infinity เลย พี่บอกเลยว่าดีไซน์ตัวละครสำหรับตัวละครนี้นะครับโคตรสิ้นคิดอะเลเวล1ถึง8มันคือเพิ่มรอยหยักบริเวณเสื้อกางเกงชุดสูทแค่นี้เลย แต่ก็เข้าใจนะคือประหยัดงบแหละประหยัดงบ อ่ะ พื้นที่ในการวางตัวละครต้องบอกเลยนะครับว่าใช้พื้นที่น้อยมากๆเรียกได้ว่าเอาตัวละครจ่อตูดกันได้เลยดูดิจ่อตูดหน่อยนะครับขอจ่อตูดหน่อยครับพี่ โคตรน้อยน้อยมากๆถ้าเทียบกับ hyper มันคือ hyper เวอร์ชันที่ดีกว่าแต่ damage กับระยะน้อยกว่าเฉยๆเว้ย แต่ข้อเสียอีกอันหนึ่งของตัวนี้น่าจะเป็นเรื่องของ เรียกว่าไงอะเลเวลมันเยอะใช่ไหมมันใช้เงินในการอัพเลเวลก็เยอะเช่นกันนะครับโอ้โห แม่งแทบจะกลืนกิน <laughs> แม่งวางชิดกันได้ขนาดนี้เลยอะดูดิ เอาตัวละครเข้าไปข้างในที่เลยชนกันเลย เออก็ดีนะ ก็ถือว่าวางตัวละครง่ายดี แบบนี้ก็วางตัว buff ตัวอะไรง่ายด้วยนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครสายฟรีสำหรับมือใหม่ที่จัดว่าดีมากๆเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่วางประมาณนี้ก่อนแล้วกัน แล้วก็เหลืออีก 3 ตัว วางเจ้า Chief Cogman แล้วก็ Juggernaut กับ Foreign อีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ วาง เอ้ย วางได้ปะวะ ได้ดิ เมื่อกี้ นี่โอเค อีกตัวหนึ่งก็ Foreign Cogman ตัวเนี้ยพี่จะเอามาดูว่ามันยัง bug ได้อยู่หรือเปล่า อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมันสามารถ bug แล้วก็แบก end rate ได้ถึง 200 เลยนะ จัดตัวละครดีคือแม่งโหดมาก แล้วก็หลังจากเจ้า Heartbroken TV Man นะครับ ได้ buff นะครับ ก็ damage เป็น 18,750 ระยะ 57.5 และ cooldown 0.151 นะครับ อู้ DPS 124,172.19 นะครับ ปัดเศษคือนิดนึง เยอะนะ เยอะเยอะ DPS ถือว่าเยอะมากเลย แต่ก็ถ้าเทียบกับตัวละครปัจจุบันก็ถือว่าเบาแล้วกัน เพราะว่าส่วนมาก DPS ตัวละครสมัยนี้มันจะประมาณ130,000ใช่ไหม อันนี้มันได้อยู่แค่ 70,000 กว่าแบบไม่รวม buff เนาะ รวม buff 120,000นิดๆก็ถือว่าน้อยแหละ แต่มันก็มีข้อดีเรื่อง AOE นะครับ แต่ถามว่าดีไหมพี่ว่ายังอ่อนกว่า Maid Cameraman Maid Cameraman แม่งเผาหัวได้ ล้างสมองได้ แล้วก็ slow ได้ ก็ยังเป็น mythic ที่อันดับหนึ่งอยู่ดีนะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของ Foreign Clockman ดีกว่าว่าแก้ bug หรือยังนะครับกดไปเลยสำหรับ skill นี้เนี่ยเป็น skill ที่สามารถผลักศัตรูถอยหลังกลับได้นะครับ ลักษณะเหมือนเจ้า Titan Fan Man ละกัน แล้วก็หยุดเวลาด้วยที่สำคัญคือศัตรูทุกตัวนะครับ โดน damage คูณ 3 นะครับ คูณ 3 นี่เยอะมากเลยนะ เยอะมากๆเลย เล่นกับคู่ควอนตัมเนี่ยแม่งโคตร OP อู้โดนแก้แล้วว่า ก็ว่าอยู่ทำไม end rate เห็นอันดับ 1 2 3 มันอยู่แค่ 200 wave ถ้าใครยังจำอาทิตย์ก่อนที่พี่รีวิวเจ้าตัว Foreign Clockman ได้นะครับ จะเห็นว่าแต่ละคนแม่ง 2-300 อ่ะ 300 wave อะคิดดูดิพันกว่านาที ตัวละครพี่แก bug โหดเกิน โหดที่สุดตั้งแต่เคยมีมา <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับตัวละคร Heartbroken TV Man ก็น่าจะรีวิวหมดแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่า auto skip ได้กี่ wave นะครับ ถึงแม้ทีวีจะอกหัก แต่คนดูก็อกหักเหมือนกัน ก่อนๆนะ ไม่เศร้าไม่เศร้า โอ้ ไกลนะ auto skip ได้ถึงประมาณ 108 เลยอะแต่ก็หลังๆนะครับ เริ่มมีปัญหาที่ว่าทำ damage ไม่ทันก็ปกติแหละ ตัวนี้ด้วยความที่เป็น AOE แล้วก็ต้องบอกว่าไงอะ damage มันไม่ได้แรงมากก็เริ่มเคลียร์ๆพวกเลือดตัวละครที่หลักประมาณ 150 ล้านขึ้นไปอย่าง DJ เนี่ย DJ Toilet ก็เริ่มตีไม่ไหวแล้ว ตีช้า คิดว่าถ้า auto ต่อน่าจะไปได้ไม่ไกลเนาะ อ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ขอทำการ auto แล้วปล่อยบ้านแตกเลยละกันนะครับผม โอ้ มาได้ไกลอยู่นะ 121 wave จริงๆ ถ้าเล่นแบบเขาเรียกว่าไง ไม่ skip อะไปได้ไกล แต่มันจะเสียเวลานะครับ ก็ประมาณนี้ละกันเนาะ ไหนพี่ขอลองดูกับ Hyper ดิ Hyper พี่ขายไปแล้วไง Hyper damage อยู่ที่ DPS 80,000 ระยะ 55 cooldown 0.25 อันนี้ DPS 75,000 ต่างกันแค่ 5,000 อะ ระยะต่างกันแค่ 5 นะครับ แล้วก็ cooldown พอๆกันเลย มันคือ Hyper เวอร์ชันจิ๋ว แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าดีกว่านะ Hyper มันวางยากกินพื้นที่เยอะนะครับ แต่ว่า Heartbroken TV Man เนี่ย มันใช้พื้นที่น้อยมากๆเลย ก็ดีกว่า แต่ late game มันดีกว่าเปล่าวะ ก็น่าจะดีกว่าแหละ มันโดน buff หมดเนาะ เออ Hyper เวอร์ชันจิ๋วจริงด้วย <laughs> อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะ ถ้าพี่ได้ godly เมื่อไหร่ก็จะมารีวิวเนาะ ไปแล้วครับ บ๊ายบายจ้า